พบกับรายงานข่าวประจำวัน วันนี้ที่ภูเก็ต ทันข่าวทันเหตุการณ์เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวแบบวันต่อวัน โดยทีมข่าว เค พี พี News ข่าวสังคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ซึ่งผลการออกรางวัลปรากฏว่า รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลขหนึ่งชาวเลเป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้มีการนำเสนอ
ข่าวอาชญากรรม
ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนหกคนรุมทำร้ายและข่มขู่จะเอาชีวิตไม้เขี่ยกระเป๋าจนซิปแตกและเห็นเนื้อคนยื่นออกมาจากถุงดำตรวจเข้มสถานบันเทิงในเขตอำเภอเมืองภูเก็ต
ข่าวกีฬา จังหวัดภูเก็ต เกมรีแมตช์อุ่นเครื่องระหว่างกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดที่เดินสำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับก็เป็นการพบกัน ห้า ประตูต่อ สอง คว้าแชมป์ฟุตซอลแชมป์ชนแชมป์ติดกระแสอัปเดตทุกวันทาง เค พี พี Cable ที วี ช่อง ไอเดีย ที วี ที วี หมายเลขแปด